สวัสดีครับเพื่อนๆ ตอนนี้ วันนี้โดนสลับขาหลอก2รอบแล้ว ตอนนี้ผมกำลังมาที่ ที่ว่าการอำเภอโพชัยนะครับ พอดีว่าตอนแรกอ่ะทางผู้ว่านะครับ คนที่ติดเจ้าของรีสอร์ทนะติดต่อผมมาว่าให้ไปหีบน้ำอ้อยนะครับคั้นโชว์ ที่รีสอร์ทนะครับซึ่งห่างจากตัวบ้านพักผมประมาณ ไม่ถึง3 กิโลเมตรนะครับ เข้าด้านหน้าเลยแล้วกัน ปู่ย่ารีสอร์ทนะปู่ย่ารีสอร์ทนะครับ หรือว่าในนามมีเพลงนี่แหละสักอย่างเนี่ยเขาเขียนป้ายไว้ 2-3 ป้ายผมก็ไม่รู้ว่ารีสอร์ทชื่ออะไรกันแน่นะครับ คราวเนี้ย ตอนแรกจะให้ผมไปหีบอ้อยใช่ไหมแล้วก็เอาไปเลี้ยงผู้ว่ากับ คนที่ติดตามแล้วก็พวกคณะที่มาประชุมมาอะไรกันนะครับ นัดผมไว้ บ่ายไม่ใช่เที่ยงถึงบ่าย 3นะครับให้ผมไป standby แล้วก็หีบอ้อยที่นั่น คราวนี้เขาเปลี่ยนแผนนะครับ เปลี่ยนแผนว่า ไม่ใช่เที่ยงกับบ่าย 3แล้วจะมา ตั้งแต่เช้าเลย ครับจะมาตั้งแต่เช้าเลย เพราะนั้นให้ผมไป ไม่ต้องไปหีบแล้วแต่เอา แต่ผมไปจอดใกล้ๆจะได้ไหม ผมไปจอด ข้างอันนี้เลยดีกว่า นี่ไปจอดใกล้ๆรูปปั้น นี่ดีกว่า จอดนี่แหละยกจะได้ไม่ต้องไกล จอดนี้แล้วกัน ตอนแรกอาจจะให้ผมไปหีบโชว์ไหมคราวนี้ไม่ต้องไปแล้ว ก็ให้คันมาเลยให้คันไปส่งที่รีสอร์ทแต่คราวนี้เปลี่ยนแผนอีกผู้ว่าไม่ไปรีสอร์ทละ <laughs> ผู้ว่าไม่ไปรีสอร์ทผู้ว่าจะมาแค่ที่ว่าการเฉพาะช่วงเช้าเพราะนั้น เดี๋ยวประชุมเสร็จช่วงเบรก 10 โมงเนี่ยเขาจะกินน้ำอ้อยกัน เพราะนั้นเขาให้ผมมาส่งก่อน 9 โมงเช้านะครับ มาส่ง 9 โมงเช้าแล้วก่อน 9 โมงครึ่งนะครับ คราวนี้ <laughs> วันนี้ผมโดนสลับขาหลอกสองสามรอบแล้ว เอา มาถึงแล้วเดี๋ยวไปถามเขาว่าจะให้เอาไปวางลงตรงไหนนะครับ สวัสดีครับ พอดี ทาง รีสอร์ทที่คำบุงเราเขาบอกว่าเขาให้ผมหีบน้ำอ้อยไปมาส่งผู้ว่า ตอนแรกเขาจะไปที่รีสอร์ทตอนนี้เขา
เพิ่นมาประชุมชั้นสอง
ชั้นสองใช่ไหมครับ
มาแต่ในหอดครับเพิ่น
แล้วให้เอาน้ำอ้อยไปไว้ที่ไหน
ไปต้องไปถามชั้นบน
ต้องไปถามชั้นบนใช่ไหมครับครับตรงครับ อ๋อครับ ดีเอา ผมเอาน้ำอ้อยมาส่งนะครับ
มาเลย มานี่ใช่ไหม
ใช่ครับเจ้าของรีสอร์ทที่คำบุงเขาบอกว่า
เอามา
เขาให้เอามานี่ครับ
เอามาเป็นเสิร์ฟใช่ไหม
ใช่ครับ
ค่ะเอาขึ้นมาเลย
เอายกมาเลยครับ มันถังมัน
ใหญ่
ใหญ่ช่วยผมถือสักคนนึงนะแค่หิ้วด้านข้างนิดหน่อย
ปอน ช่วยพี่ยกน้ำส้มเนี่ย
น้ำอ้อย ครับ
ลูกล่างวะ
ครับผมอยู่รถด้านล่างครับ ผู้ว่านี่ครับรถจอดตรงนี้ครับ
ไหนบ่
ไอ้แค่กระ ถังน้ำแข็งถังหนึ่งฮะ ยกสองคนสบายสบาย ครับผม ตอนแรกผู้ว่าจะไปรีสอร์ทที่คำบุงใช่ไหมครับ เปลี่ยนแผน
มาที่อำเภอ
เปลี่ยนแผนมาที่อำเภอ คนละข้างครับจะได้ง่าย
ไก่ที่เนาะเพื่อที่ รับไปก็มา
ๆอ๋อเดี๋ยวผมไปธุระต่อ เดี๋ยวแวะมากลับมาเอาน้ำแข็งต่อนะ จะได้ไม่เสียเที่ยว ประชุมเสร็จกี่โมงไม่รู้ น่าจะ
คนซื้อ
สายเที่ยงใช่ไหมได้
เอา
ครับ
ได้ยินข่าวอยู่เด้อ
โอ้ทำมันไงไม่ได้เลยก่อน
ไอ้อย่างนั้นคือจะไปข่าวแล้วได้ยินข่าว
เฮ้ยอะไรเนี่ย รับมันเด้อกินอะไรเรื่อย
ตั้งไว้ตรงนี้นะครับเนาะ 60 ขวดนะครับ 60 ขวด เดี๋ยว ประชุมเสร็จเดี๋ยวผมมาเอาตังน้ำแข็งคืนผมไปธุระก่อน ประมาณกี่โมงไม่รู้ สักบ่ายหนึ่งน่าจะเสร็จ
บ่ายโมง
บ่ายโมงเดี๋ยวผมมาเอาถังน้ำแข็งครับ
เลทกว่านั้นก็ได้มันจะอยู่นี่แหละค่ะพี่
<laughs> เดี๋ยวไปเอาหลอดมาให้ลืมมันถือหลอดมาให้
ว่าบ่ายโมงนี่แหละค่ะชัวร์
ครับผม ซึบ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  ครับ ลืมเอาหลอดไปให้ ลืมเอาหลอดไปให้เขาด้วย ก็ถือโอกาสมาตัดอ้อยไปแซมเลยแล้วกันพอดีอ้อยมันไม่ค่อยงอกนะครับ มันมีส่วนที่งอก ส่วนที่งอกก็มีส่วนที่ไม่งอกก็มี เดี๋ยวแกะหลอดกัน